เป้าหมายสูงสุดของ พุทธศาสนา นะในสายเถรวาทเราคือมันนิพพาน นะ นิพพาน ที่เรากันแปลกันว่าดับ นะดับทุกข์ดับกิเลสอะไรก็ว่าไป นะมาจากรากศัพท์ว่า นิ บวกกับวนะนะวนะแปลว่าป่านิแปลว่าไม่มี ไม่มีป่าที่รกชัฏอยู่ในใจ นะป่าในที่นี้หมายถึงกิเลส ที่มันรกชัฏอยู่ในใจของเรานะ บางสำนวนก็จะ ตรัสว่าจงตัดป่าแต่อย่าตัดต้นไม้นะ ป่าในที่นั้นคือกิเลสที่มันรกชัฏอยู่ในใจ นะแล้วก็มีอีกหลาย ศัพท์ที่เป็นไวยพจน์ของคำว่านิพพานนะ เช่นคำว่า อนาลโย อนาลยะนะ อนะแปลว่าไม่ อารยะแปลว่าที่อยู่ นะ อนาลยะ ก็คือไม่มีความอาลัยอาวรณ์นะ อาละอารยะหรืออาลัยเนี่ยแปลว่าที่อยู่ นะ เพราะเวลาที่จิตมันไม่มี ที่อยู่ให้กับความทุกข์ความโศกอะไรทั้งหลาย นะนั่นเรียกว่าอนารยะนะ มันไม่ปล่อยให้ใจ ไปหมกมุ่นคลุ่นคิดอยู่กับความเครียดความวิตกกังวลอะไรทั้งหลาย นั่นเป็นอนารยะ นะ แล้วก็ ท่านมีสติสัมปชัญญะอยู่เนี่ยเราจะสังเกตเห็นเองว่า มันเป็นอนารโยอย่างนั้นจริงๆมันเป็นนิพพานน้อยๆที่อยู่ในใจของเรา ไม่ปล่อยให้ความทุกข์เข้ามาบีบคั้นใจตัวเอง นะแม้จะ ทุกขเวทนาจะมีอยู่เป็นปกติ ทางร่างกายแต่ว่าทางใจนี่ไม่ปล่อยให้ทุกข์เข้ามาบีบคั้น นะจิต ก็เลยกลายเป็นอนารยะคือไม่มีที่อยู่ให้กับ ความทุกข์โศกทั้งหลายที่จะเข้ามาเบียดเบียนใจได้ นะ หรือ บางศัพท์ใช้คำว่าวิมุตตินะ สังเกตนะไอ้คำว่านิพพานนิพพานเนี่ย นะ ถ้าคำว่านิพพานเนี่ยเป็น สภาพธรรมที่ไม่ได้กล่าวถึงเรื่องของโลกิยะเลยนะ ตรัสถึงเรื่องของโลกุตระเท่านั้น แต่พอเป็นศัพท์อื่นเนี่ยบางทีเป็นโลกิยะร่วมด้วยอย่างเช่นคำว่าวิมุตติ วิโมกข์อะไรพวกนี้ ที่แปลว่าหลุดพ้นเนี่ยนะ บางทีก็พ้นชั่วคราวนะ พ้นเพราะการข่ม กิเลสเอาไว้อย่างเช่น พอจิตเป็นสมาธิก็ข่มนิวรณ์เอาไว้อย่างเป็นต้นอันนี้เป็นโลกิยะ แต่ถ้าเป็นโลกุตระนี่ก็ ไม่ต้องข่ม นะเพราะว่ามันพ้นแล้วนะมันพ้นจริงๆนะ เป็นอสมยวิมุตตินะที่เราเคยได้ยินในพระอภิธรรมสมยวิมุตโตสมยวิมุตโตเนี่ยนะ เวลาพระสวดศพนะ พ้นแล้วพ้นจริงๆ ก็คือสภาพจิตของพระอรหันต์นะที่เข้าถึงภาวะนิพพานจริงๆนะแล้วอีกศัพท์หนึ่งที่ ในสายเถรวาทอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูแต่ถ้าในสายมหายานจะได้ยินเยอะก็คือคำว่าสุญญตาหรือมหาสุญญตา นะสุญญตา พระที่เอามาใช้บ่อยที่สุดก็คือหลวงพ่อพุทธทาสนะ ที่แปลว่าความว่างนะ หรือศูนย์นะมันเขียนเลขศูนย์ขึ้นมาวงหนึ่งนะ เลขศูนย์ไม่มีความหมายไม่มีค่าอะไรเลย นะ แต่ที่จริงแล้วศูนย์นั่นแหละมีค่าที่สุดใช่ไหมล่ะพอถ้าเกินนั่นไปหน่อยเดียวก็กลายเป็น เพิ่มขึ้น ลดลงไปอีกหน่อยเดียวกลายเป็นลบละนะ ศูนย์จึงอยู่ตรงกลางๆระหว่างไม่บวกไม่ลบนะเป็นอย่างนั้น นะ หมายความว่าสุญญตาคือความว่างนี่คือว่างอะไรนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ถกเถียงกันจนเกิดวิวาทะในยุคก่อนนะสมัยหลวงพ่อ พุทธทาสกับท่าน นะ ท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะในยุคนั้นซึ่งถือว่าเป็นนักปราชญ์ทั้งสองท่าน นะนักปราชญ์ทางโลกกับนักปราชญ์ทางธรรมนะมีการ นิมนต์หลวงพ่อพุทธทาสไปแล้วก็ถามปัญหาแล้วก็เกิดการวิวาทะถกเถียงกัน นะ หลวงพ่อพุทธทาสก็บอกว่ามันคุยกันคนละเรื่อง นะ ว่างแบบชาวบ้านกับว่างแบบ พระอริยะมันคนละเรื่องกันเพราะฉะนั้นท่านก็เลิกที่จะมาถกเถียงเรื่องพวกนี้อีก นะเพราะความว่างในความหมายอย่างนี้ไม่ได้แปลว่า ว่างซะจนไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามันว่างจากความยึดมั่นถือมั่น นะว่างจากความยึดถือ นะว่างจากกิเลสนะ เป็นสุญญตาอยู่อย่างนั้นว่างอยู่อย่างนั้น นะว่างจากการที่จะมีตัวกูของกูแต่สำนวนของพ่อพุทธทาสนะ ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่างอย่างเงี้ยนะ ว่างจากอะไรว่างจากความรู้สึกว่ามีอหังการมมังการ ตัวกูของกูอยู่ภายในจิตตัวเองอันนี้เขาเรียกว่า ว่าง ในความหมายแบบพระนะ แต่ในความหมายแบบชาวบ้านว่างคือไม่มีงานทำนะอยู่เฉยๆไร้สาระเป็นวันหนึ่ง อันนั้นว่างแบบโลก นะ ทำงานจบแล้วว่างแล้วนะ อันนั้นว่างแบบชาวโลกเขาแต่ถ้า ในทางธรรมก็คือทำงานอยู่เต็มที่เลย นะรับผิดชอบเต็มที่เลยแต่ว่าว่าง นะว่างจากความยึดถือว่ามีตัวมีตน มีกูที่สำคัญมีกูที่วิเศษขาดกูไม่ได้อะไรเงี้ยนะ อันนี้คือตัวสุญญตานะมันว่างอย่างนั้น นะทีนี้ศัพท์ว่าสุญญตาเนี่ยเราไม่ค่อย นำมาใช้บ่อยนัก นะ มีในบางที่โดยเฉพาะในพระอภิธรรม นะส่วนมากก็ใช้คำว่านิพพาน นะ นั้นศัพท์พวกนี้เป็นศัพท์ที่ ว่าแล้วก็มีอยู่ดั้งเดิมอยู่แล้วใน คำพูดของชาวบ้านทั่วไป นะ ซึ่งมันซ่อนแง่มุมของทางธรรมเอาไว้ นะชาวบ้านทั่วไปก็เรียกนิพพานที่แปลว่าดับนะดับไฟดับ ฟืนดับถ่านอะไรก็แล้วแต่ ดับความร้อนก็ใช้คำว่า นะนิพพานเนี่ยนิพพุติงนิพพุติอะไรทั้งหลายเนี่ยนะศัพท์พวกนี้เป็น มาจากรากศัพท์เดียวกัน นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูของเราเองเราก็จะเห็นว่า นะมี คำที่มันซ่อนธรรมะอยู่ข้างในเยอะแยะไปหมดเลยถ้าเราสังเกตดูนะ อย่างเช่นคำว่าอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนี่ นะ มันซ่อนธรรมะอะไรไว้นะก็ซ่อนธรรมะว่าเราบังคับบัญชาไม่ได้นะมันเป็นอนัตตา นะเมื่อมันจะต้องเกิดมันก็ต้องเกิดนะ ซ่อนธรรมะเอาไว้อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด นะ ช่างมันเถอะอย่างเงี้ยนะไอ้คำพวกนี้นะ เพราะเวลามีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันแก้ไขไม่ได้ หรือช่วยเหลืออะไรไม่ได้หรือทำให้มันดีขึ้นกว่านั้นไม่ได้เราก็มักจะใช้คำง่ายๆว่าช่างมันเถอะ นะช่างมันเถอะนะ ไอ้คำว่าช่างมันเถอะกลายเป็นธรรมะที่มันลึกซึ้งอยู่ข้างในเพียงแต่ว่าเราเคยสังเกตมันหรือเปล่า นะไอ้คำว่าช่างมันช่างมันก็คือการรู้จักปล่อยวาง นะไม่ใช่ปล่อยปละละเลยนะทำเต็มที่แล้ว นะพยายามสุดความสามารถแล้วแต่ว่ามันได้แค่นี้ก็ต้องรู้จักวางใจให้มันถูก นะอย่างที่สำนวนใหม่ๆก็เช่น ถ้าสุดมือสอยก็ปล่อยมันไปนั่นเอง นะสุดมือสอยก็ปล่อยมันไป นะ จะไปสอยมะม่วงสอยมะปรางอะไรก็แล้วแต่ นะเอื้อมก็ไม่ถึงเอาไม้สอยก็ไม่ถึงเนี่ยก็ต้องปล่อยมันแค่นั้นเอง มันอยู่สูงเกินไปมันเอาไม่ถึงก็ต้องรู้จักวางใจว่า นะทำไงถึงจะไม่ทุกข์ไปกับมัน นี่สำนวนแบบไทยๆเราใช่ไหม นะ เพราะฉะนั้นคำพวกนี้เป็นคำที่ซ่อน นัยยะของธรรมะอยู่ภายในอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่า เราสังเกตเห็นไหมทีนี้คนที่ มีสภาพปรัชญามากพอเนี่ยเวลาได้ยินคำอะไรพวกนี้ มันจะสะดุดใจ นะแล้วสามารถที่จะเข้าถึงภาวะ นะของการ ของสุญญตาหรือของนิพพานอะไรเหล่านี้ได้อย่างเช่นกรณีของ พระรูปหนึ่งไปนั่งสมาธิอยู่ในป่าใต้ต้นไม้แห่งหนึ่ง บริเวณนั้นมีบ่อน้ำอยู่มีหญิงชาวบ้านไปตักน้ำนะไปใช้นี่แหละแล้วก็ร้องเพลงซึ่งกล่าวถึงเรื่องของอนิจจัง นะเรื่องของไตรลักษณ์นะอนิจจังทุกขังอนัตตา นะพระที่กำลังบำเพ็ญภาวนาได้ยินเสียงของผู้หญิงแว่วมาก็ตบหูน้อมจิตเข้ามาเป็นธรรมะ สอนตัวเองนะโอปนยิโก นะแล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ใช่ไหม ในการว่า นะไม่ใช่ธรรมะที่ มาจากพระอริยะที่ไหนครูบาอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ไหนหรือแม้กระทั่ง ไม่ใช่ธรรมะที่มาจากพระพุทธเจ้าแต่เป็นธรรมะที่มาจากหญิงชาวบ้านคนหนึ่ง นะเพราะธรรมะนี่มีอยู่ดาษดื่นทั่วไปเลยอยู่ที่ว่า เราจะรู้จักน้อมมาสอนตัวเองไหมนะ ต้นไม้ใบหญ้า นะเป็นธรรมะได้หมดเลย นะถ้าเรารู้จักน้อมมาเพื่อที่จะมาดับทุกข์ให้กับตัวเอง นะเพียงแต่ว่ามองให้มันเห็นฟังให้มันได้ยินแค่นั้นเอง นะจักจั่นเรไร แมลงทั้งหลายที่มันร้องอยู่นะ ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมะสอนใจได้ทั้งนั้น นะคนฉลาดก็จะเป็นอย่างนั้นนะเวลาท่านพิจารณาธรรมนะ อย่างสายของ นะวัชรยานหรือสายของมหายานสายของเซนอย่างเงี้ยนะ แล่เนื้ออยู่ ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ นะหุงข้าวอยู่ก็สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ นะเขาสอนกันมาอย่างนั้น นะก็แปลว่า นะ เราทั้งหลายเองก็สามารถที่จะน้อมนำเอาธรรมะที่อยู่รอบตัวเนี่ยมาสอนตัวเองได้แม้กระทั่งความเจ็บปวด ทุกขเวทนาทางกายทั้งหลายโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่มันเกิดขึ้น นะมันกระตุ้นเตือนเราหรือเปล่าว่า นะ อย่าดำรงอยู่อย่างประมาทนะ เพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บมันก็อยู่ในร่างกายของเรานี่แหละมันก็อยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดนั่นแหละเพียงแต่ว่าถึงเวลาที่มันจะแสดงตัวออกมา แสดงถึงอะไรแสดงถึงความเสื่อมของธาตุขันธ์ทั้งหลาย นะ สอนให้รู้ว่าเรายึดมันไว้ไม่ได้นะ อยากให้มันเป็นยังไงมันก็ไม่เป็นตามใจอยากของเราอย่างนี้เป็นต้น นะมันเตือนเราอย่างนั้น นะถ้าเข้าใจมันแล้วก็ กลายเป็นว่าธรรมะก็อยู่กับตัวเรานี่เองไม่ได้อยู่ข้างนอกที่ไหนเลย นะความว่างการดับทุกข์ทั้งหลาย ความดับกิเลสทั้งหลายนะหรือความหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายมันอยู่ภายในนี่ ไม่ได้อยู่ข้างนอก นะไม่ได้อยู่ภายนอก อยู่ภายในกายอยู่ภายในใจของเรานี่แหละนะธรรมะนะตั้งแต่ระดับโลกิยะจนกระทั่งถึงระดับโลกุตระก็อยู่ภายในกายในใจของเรานี่แหละ ไม่ได้อยู่ภายนอกเลย นะถ้าเราสังเกตเห็นอย่างนี้ได้มันก็จะทำให้ นะการดำรงอยู่ของเรานะมันเป็นไป ในทางธรรมมันก้าวเดินไปบนเส้นทางธรรม ในขณะเดียวกันก็ยังดำรงอยู่แบบชาวโลกทั้งหลายที่เขาเป็นกันนั่นแหละแต่ว่ามันอยู่ด้วยความเข้าใจชีวิตมากขึ้น นะมันเป็นอย่างนั้น